สวัสดีค่ะ หนูไอฟอร์ดค่ะ ที่ปรึกษาการขาย ฟอร์ด ออโต้แกลเลอรี่สาขาพระประแดงค่ะ วันนี้เจอกับหนูไออีเช่นเคยนะคะ เราก็จะมารีวิวรถคันที่เราแต่งเรียบร้อย แล้วก็รอพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ วันนี้จะเป็นรถรุ่นอะไรนะคะ ก่อนที่จะไปชมกันลืมกดติดตามช่อง YouTube ให้น้องไอด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องไอด้วยนะคะ หลังจากกดแล้วก็มาเลยค่ะ มาชมกันเลยสำหรับวันนี้นะคะคันที่เราจะมารีวิวกันนะคะ ก็จะเป็นรุ่น Ranger ค่ะ สี่ ประตู XLT เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทค่ะ มาด้วยเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรขนาดแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ แต่งชุด F หนึ่งห้าศูนย์ spider อีกแล้วนะคะ ขายดีมาก ๆ เลยชุดนี้นะคะ ตัว F หนึ่งห้าศูนย์ spider เอกลักษณ์ของเขาที่น้องไอพูดมาหลาย ๆ คลิปเลยก็จะมีไฟตัว C แบบนี้นะคะ ขอบด้านข้างก็จะเป็นสีดำอย่างนี้นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าค่ะ สี่เหลี่ยมคางหมูใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ตัวหนังสือ Ford เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ เราทำเป็นสีขาวนะคะ ตัดกับสีดำกับตัวเพื่อจะให้ตัดกับตัวกระจังหน้านะคะ ตัวกระจังเป็นสีดำเนาะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สาม ดวงแบบนี้นะคะ ด้านล่างค่ะกันแคลงก็จะทำเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวกันชนหน้าที่เป็นสีดำนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถเพิ่มขึ้นนะคะ ไล่มาด้านบนเลยค่ะ ตัวด้านบนติดตั้งเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ สกู๊ปทรงฟิตทำเป็น สอง สี สีขาวแล้วก็สีดำค่ะ ตัดกันแบบนี้เพื่อให้ตัวรถดูมีมิติเพิ่มขึ้นนะคะ ตัวรูปม้าด้านหน้าเราทำเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถค่ะ ไล่มาด้านข้างเลย ด้านข้างนะคะ อัปเกรดติดตั้งเป็นไฟหน้ามัสแตงเต็มระบบเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light หรือไฟส่องสว่างเวลากลางวันค่ะ ตัวไฟมัสแตงตัวนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวในตัวเลยนะคะ อัปเกรดให้เต็มระบบเลยนะคะ ดวงวงแหวนด้านในก็จะเป็นสีแดงค่ะ คิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อเราติดตั้งให้เป็นแบบมีหมุดนะคะ หมุดตัวนี้เราติดหลอกนะ ไม่ได้ติดจริงนะคะ ก็คือไม่ได้เจาะตัวรถลูกค้าเลย ยิงซิลิโคนเก็บงานเรียบร้อยมากเลยค่ะ ป้องกันน้ำเข้าให้กับลูกค้าเลย ล้อแม็กค่ะ คันนี้จะเป็นล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วนะคะ มาด้วยยาง Monster เอ ที สาม ขนาดยางอยู่ที่ สองหกห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก ค่ะ ยาง All Terrain นะคะ ก็จะวิ่งได้ทุกสภาพพื้นผิวเลยนะคะ ตัวแม็กก็สวยๆเลยค่ะ เป็นขอบสีเงินนะคะ ด้านข้างค่ะ ตัวด้านข้างนะคะ ติดสติกเกอร์เต็มคันรถแบบนี้เลยนะคะ สติกเกอร์คำว่า Ranger สีดำตัดกับตัวรถสีขาวแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเด่นๆเลยนะคะ เบ้ารองมือเปิดติดตั้งให้เป็นสีดำด้านนะคะ ป้องกันรอยค่ะ เวลาลูกค้าเอาไปใช้งานนะ ตัวมือจับประตูเนี่ยของรุ่น XLT ก็จะเป็นสีโครเมียมอ่ะเป็นสีดำเงานะคะ โทษทีเป็นสีดำเงามาจากตัวโรงงานอยู่แล้วนะคะ ด้านบนค่ะกันสาดติดให้เป็นสีด้านเลยนะคะ มาพร้อมกับราวหลังคาทรงสปอร์ตค่ะ ราวหลังคามีสีดำมีสีโครเมียมนะคะ ลูกค้าเลือกได้เลย ไล่สเต็ปมาด้านท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นงานของ Outlander ค่ะ งานของ Outlander อีกแล้วนะคะ เป็นโรบาเหล็กนั่นเองค่ะ เหล็กก็จะเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ตัวชิ้นงานตัวนี้ป้องกันสนิมด้วยนะ ใช้งานยาวๆได้เลยค่ะ มาด้านท้ายเลย ตัวด้านท้ายนะคะ น้องไออัปเกรดให้ค่ะ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี เรารมดำให้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ สติกเกอร์นะคะ ติดมาจนถึงฝาท้ายเลยค่ะ ตัวเบ้ารองฝาท้ายเราติดตั้งให้เป็นสีดำด้านนะคะ ป้องกันรอยเวลาลูกค้าใช้งานนั่นเองค่ะ กันชนค่ะ กันชนท้ายงานของ Outlander อีกเช่นเคยนะคะ มาพร้อมกับผงโอเมก้าสีแดงแบบนี้นะคะ พร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนค่ะ ตัวรุ่น XLT เราจะมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ สี่ จุดนะคะ เราเปลี่ยนกันชนท้ายเหล็กนะคะ เราก็จะทำการย้ายตัวเซ็นเซอร์นะคะ มาที่ตัวกันชนท้ายเหล็ก พร้อมใช้งานไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สีขาวสวยๆ แต่งชุดโทนสีดำแบบนี้ตัดกับตัวรถสวยๆ แบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามโปรโมชั่นได้ที่น้องไอเลยค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หก หก ห้า นะคะ หรืออยากจะมาเจอกันมาคุยรายละเอียดกันก็มาเจอกันได้ที่ฟอร์ดพระประแดงเลยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ให้กับน้องไอด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ